แล้วเป็นอะไรเรื่องอ่าหัวใจเนาะน้องละ นม
เรื่องหัวใจนี่น้องก็แบบเออแบบน้องก็ลมไปเรื่อยๆเนาะเนาะ
อืม
ลางคนก็แบบเอออยากได้เฟซน้องไปซื่อๆแบบคุยไปซื่อๆลางเทื่อก็บล็อกน้องก็มีเนาะ
อืมอืมอืม
ลางเทื่อแบบโดนๆจึงทักมาเทื่อหนึ่งก็มีเนาะ <laughs> ก็เลยเอออยู่ธรรมชาติไปเรื่อยๆสิดีกว่าเนาะ
โอ้ สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ <coughs> ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ่าบุญเปียงสาวบุนเปี่ยงสาวลาวเนาะทุกคนมาพบกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้ก็พาทุกคนแวะเวียนมาหาทางอ่าน้องมิตรเนาะโดยซึ่งว่าสาวบุนเปี่ยงก็บ่ได้มาหาเพิ่นก็โดนพอสมควรเนาะ เอฟ ซี หลายๆท่านก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นเนาะว่าเป็นจังได๋การดำรงชีวิตของเพิ่นในทุกมื้อนี้เป็นจังใดเนาะอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ อ่าได้ <coughs> ผู้บ่าวผู้แพ้วแบบเป็นโตเป็นตนละบ่หรือว่าจังใดอะไรทุกคนเลยอ่าโอเคเนาะเพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเฮาก็สิเข้าไปโอบไปลมพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคน โดยสบายดี
โดยสบายดี
สบายดีเด้อลูกล่ะ <laughs> คือหน้าหยุ่งแท้ลูกชายลูกชายลูกสาวลืม
ลูกสาว
<laughs> ลูกสาว
แม่น
คือบทจงผมยาวอีเพิ่น
กำลังสิเริ่มจงให้เพิ่น
เออเออ
เพราะว่าจงจะน้อยยันแบบเพิ่นจ่อยอิหยังหั้นนะก็เลยแบบเวลาเพิ่นย่างไล่อิหยังย่างเก่งแล้วก็
เออ
สิปะให้มันยาว
ย่านแบบว่าผมกินเลือดน่ะเนาะ
แม่น
อืม <laughs> ลืมนะคิดว่าลูกชายตลอด โดยเป็นอะไรช่วงนี้สบายดีอยู่บ่
โดยก็สบายดีอยู่
อืม แล้วอ่าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็แล้วแล้ว
แม่น
ช่วงนี้ก็คนรับจ้างระบายก็เบิดแล้วบ่
แม่นเบิดแล้วเนาะมีแต่ไปหาเลาะขุดกะปูหาเลาะขุดกบขุดเขียดหั้นแหละเนาะหาหน่อไม้หน่อมัน
โอ้อืมๆหาอยู่หากินพอได้กินเนาะ
แม่น
<laughs> ได้จักเป๋าเออได้จักสอบปี
ได้สามสิบกระสอบ
เขาละ
แม่น
อันนั้นท่านได้แยกอันใส่หนีเขาบ่รู้ว่าแยกแล้ว
ยังทันได้แยกเนาะ
อืมบัดใส่หนีเขาจักเป๋าซะน้องละ
ห้าหกเจ็ดเป่า
อืมอืมอืมก็เรือบ่หลายปานใดเนาะ
อืม
ก็คือ จักสิกุ้มกินหรือบ่
เพราะว่าก็หลายคนเนาะลางคนก็ว่าเออกุ้มกินอยู่คันบ่ขายอิหยังหั้นนะ
โอ
แต่เราก็บ่กล้าขายดอกเพราะว่าข้าวมันน้อยเนาะ
้ แม่นเลย
ถึงเราบ่มีก็สิบ่ขายดอกเนาะเพราะว่า มันน้อยแรงอีดอก
แม่น ขายแล้วผัดหาเงินซื้อข้าวคือเก่าเนาะ
แม่น
อืมอืมอืม แล้วปัจจุบันก็คือไป ไปรับจ้างรับบายนี่บ่ได้ไปแล้วเลยไปหาหากินแทนบัด
แม่น หาเลาะขุดกบขุดเขียดหั้นแหละ
เออ อืม
น้องก็ได้หากำลังจะมา
มาแต่ไสน้องล่ะ
หาเลาะขุดกะปูขุดกบแหน่
โอ้ดุอะไรเนาะทุกคน
อืม
ไปกับไผไปคนเดียวนี้
ไปกับลูกสองคน
เอออันนี้เพิ่นก็ไปนำ
แม่นน้องก็อุ้มไป
อืมอืมอืมคือน้องยังอาศัยอยู่อันอันกระท่อมน้อยนั่นบ่หรือว่ามาอยู่นำแม่คือเก่า
แม่นน้องยังนอนอยู่พู้นเนาะ
เออ
น้องยังนอนอยู่พู้นอยู่ น้องก็ท่าฟังเบิ่งเพราะว่าอ้ายน้องเพิ่นก็สิลงไปหาเงินอยู่เวียงหยังแหละ
อืมอืม
แต่ก็น้องก็ยังสิได้ขึ้นมานอนอยู่นำแม่อยู่เพราะว่าอ้ายเพิ่นสิไปเวียงแล้วว่าซั้นนะ
อืมเพิ่นสิไปแล้วเนาะ
โดย
คันให้เพิ่นนอนก็บ่มีหมู่
แม่น
<laughs> บัดตอนนี้บัดคนหลายก็เลยอันอยู่กระท่อมน้อยไปก่อนเนาะ
แม่น
อืมอืมอืมอันนั้นถ้าเป็นเฮือนของเจ้าแม่นบ่น้องละอันเป็นโตตั้งเสา
แม่น แม่นเป็นเรือนของน้องเลยแล้วก็เป็นเดินของน้องเลย
อืมอืมเพิ่นปันให้
บ่เนาะแบบผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้แต่โดนโดนพู้นแหละ
โอ้แล้วก็ตั้งขึ้นแต่เสา
โดย
แล้วเพิ่นบ่ได้สานต่อเลย
โดย แม่น น้องก็บ่รู้นำเพิ่นกันเนาะเพิ่นอาจจะไปหาช่วยเหลือผู้อื่นก็มีเนาะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนใจบุญเนาะโดย
อืม โดย
เพิ่นน้องก็ดีใจแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นช่วยน้องส่ำนี้เนาะแต่เราก็ต้อง
อื ม
หาสานต่อเองเนาะ
โดย
โดยแต่ <laughs> บ่รู้ว่าสิได้ไปจะบ่ได้ไปเนาะน้องก็ได้ในใจก็อยากไปเนาะ
<laughs> ไปใส่น้องละหาเงินน่ะ
แม่น
อืมอืมอืมถ้าเป็นไปได้นี่ก็อยากไปหาเงินแล้วก็ฝากลูกไว้เนาะ
แม่น
มันก็สิได้สิ่งของเป็นชิ้นเป็นอัน
แม่น
เพราะว่าอายุเราก็ยังน้อยอยู่หั้นนะ
แม่นแล้ว
ถ้าว่าเราบ่หาตอนนี้เราเฒ่าไปแล้วก็คนก็บ่เอาเนาะ
แม่น
<laughs> แล้วน้องละเคยลงแล้วบ่
น้องก็เคยลงตั้งแต่โดนโดนแล้วว่าแล้วน้องก็แบบเอาผัวใหม่ใหม่เนาะ
อืมลงลงนำกัน
แม่น
อืมอืมอืมตอนตะกี้น้องลงไปเฮ็ดงานหยังนะ
งานร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะงานร้าน
เป็นเด็กเสิร์ฟบ่
แม่น
เออ
ล้างถ้วยล้างบ่วงบ่แบบนับแบบว่าแล้วก็แบบ <laughs> นับแบบเงินอิหยังหั้นนะแบบน้องก็
เออเออเออ
ก็พอได้เนาะแบบเขาเจ้าแบบทอนเงินทอนหยังหั้นนะ
<laughs>
นะ
เออเออเว้าไทยเว้าหยังก็ได้แม่นบ่
โดยก็พอได้อยู่ <laughs> แต่
อืม
แต่เราก็มาประเทศลาวเราแล้วเราก็แบบบ่คุ้นเคยเนาะก็บ่อยากเว้าหั้นนะน้องอะ
อืม โดยเราก็เว้าเป็นอันลาวธรรมดาเนาะ
อืม แม่นก็
ไปพุ่นก็ค่อยปรับตัว
แม่น
เออ
เพราะว่าเราเว้าภาษาไทยอยู่ประเทศลาวเรานี่ก็อยากอยากอายตัวเองแหน่พอแล้วเนาะ
<laughs> จักหน่อยสิว่าโอ๊ยอันไปไทยบ่ฮอดเท่าใดก็เว้าภาษาไทยว่าแล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าเราก็คุ้นเคยกับภาษาลาวบ้านเราเนาะ
โดย
โดยน้องก็บ่อยากเว้าภาษาบ้านเพิ่น
<laughs> ถ้าเราอยู่บ้านเราก็เว้าภาษาบ้านเราเนาะ
แม่น
ถ้าไปบ้านเพิ่นก็ค่อยเว้าภาษาบ้านเพิ่นเนาะเราก็ปรับไปตามมาสถานที่
แม่นแล้วแม่น แม่น
แล้วเป็นแนวใดอ่ามีหนุ่มฝั่งไทยมาหาบ่
โดยก็มาอยู่เนาะมาแต่ก็เพิ่นก็บ่ได้พ้อน้องดอกเนาะเพราะว่าน้องไปหาหน่อไม้เนาะ
เออ เออแล้วอันทีมงานบ่ได้โทรนัดน้องบ่ซะ
บ่
โอ้อืมๆว่าสิมาแบบเซอร์ไพรส์เนาะ
น้องน้องก็บ่
ก็ถึงเซอร์ไพรส์กลับ
โดยน้องก็บ่รู้คือกันเนาะเพราะว่า เพราะว่าเราก็มีหน้าที่แบบไปหาของอยู่ของกินอยู่แล้วเนาะ
อืมอืมอืมแบบที่แล้วน้องเพิ่นจังว่าเวลามาแล้วให้นัดก่อนล่วงหน้าเนาะ
โดย แม่นต้องถามน้องก่อนว่าน้องมิตรอยู่เรือนบ่มื้อนี้น้องมิตรว่างบ่น้องก็เออถ้าว่าน้องว่างก็ว่างเนาะถ้าว่าน้องไปหาหน่อไม้แล้วนี่ก็
อืม
<laughs> กำโทรถึกครึ่งทางน้องก็บ่กลับคืนได้
แม่นบ่
แม่นเพราะว่าน้องต้องไปต่อเนาะเพราะว่าเราไปหาแบบมีหมู่หลายๆนะเราเจ็ดแปดคนที่กลับคืนก็แบบย้านหมู่เว้าแหน่ว่าซั้น
อื
เพราะว่าเราก็ได้ไปนำหมู่นำคู่แล้วเพิ่นก็ได้ชวนเราแล้วว่าซั้นน่ะ
มอืมอืม โดย
ก็เกรงใจหมู่
คือต้องโทรนัดก่อนเนาะว่ามื้อใดเอาเป็นมื้อใดเนาะว่างเนาะก็มาหามาเล่นมาเที่ยวเนาะ
แม่น แม่น โดยแม่นแล้วมาเยี่ยมมายามได้เนาะ
โอ้ โดย <laughs> เป็น เอฟ ซี คนแรกบ่ที่ว่ามาแล้วบ่พ้อ
แม่น
โอ้ <laughs> เอฟ
โดย
ซี คนแรกก็บ่พ้อซ้ำเนาะ
แม่น
อืมเออๆอ้าวบ่เป็นหยังมื้อหน้ามื้อในก็จั่งมาเล่นใหม่เนาะทุกคน
โดย
ไปหาหน่อไม้นี่หามาไว้กินซื่อๆนี่บ่หรือว่าหาไปขาย
หามาไว้กินเนาะคันได้หลายก็นึ่งเนาะ
เออ หนึ่งนี่
นึ่งไว้นึ่งใส่ถุงไว้เนาะ
โอ้เออๆหน่อไม้หลายบ่น้องล่ะ
แม่น
อ่า
แต่น้องก็บ่ได้พอนึ่งหรอกเนาะมาแล้วก็ยายคนเรือนใกล้แหน่
อื
ผู้เพิ่นบ่ได้ไป
ม เออๆแบ่งแบ่งปันกันกินอีกเนาะ
แม่น
โอ้ถือว่าจิตใจเพิ่นก็ดีพอสมควรเนาะทุกคนรู้จักแบ่งปันช่วยเหลือกันเนาะ
โดย
ขนาดว่าเรามีอ่ะเราก็แบ่งส่ำเรามีเนาะ
แม่น
เรามีหน่อไม้เราก็แบ่งหน่อไม้อะไรทุกคนเลย
แม่น
อ่าเพราะว่าฐานะครอบครัวเพิ่นก็คืออ่าที่เราเห็นเนาะแล้วเป็นอะไรเรื่องอ่าหัวใจเนาะน้องละ
เรื่องหัวใจนี่น้องก็แบบเออแบบน้องก็ลมไปเรื่อยๆเนาะโดย
หนุ่ม อืมยังมีคนที่เข้ามาลมอยู่บ่
ก็มีอยู่เนาะ
โอ
มีไปเรื่อยๆเนาะ
้ ยังลมไปเรื่อยๆอยู่
แม่น
<laughs> เป็นแนวใดคือต้องใช้เวลาลมไปอ่าโดนๆตอนนี้ค่ะเพิ่นยังบ่ชัดเจนจักคนบ่
ก็แม่นเนาะลางคนก็แบบเอออยากได้เฟซน้องไปซื่อๆแบบคุยไปซื่อๆลางเทื่อก็บล็อกน้องก็มีเนาะ
อืมอืมอืม
ลางเทื่อแบบโดนๆจั่งทักมาเทื่อหนึ่งก็มีเนาะ
ก็เลยแบบว่าหาความชัดเจนแล้วก็จริงใจกับแบบมันบ่ค่อยมีเนาะ
แม่นก็เลยเอออยู่ธรรมชาติไปเรื่อยๆสิดีกว่าเนาะ
โอ้ เออๆ
อืม
คือเฮานี่ก็ยังมีอยู่แม่นบ่
เพราะว่า แม่นเราก็อยากมีอยู่แต่ว่า
เพิ่นบ่นั่น
แม่น
แบบเพิ่นบ่ชัดเจนกับน้องบ่หรือว่าจั่งใด
ก็แม่นเนาะเพราะว่าเพิ่นลางเทื่อก็เอออยากคุยกับน้องมิตรจั่งซี้จั่งซั้นแต่ก็ลางเทื่อก็เงียบเนาะ
อืมอืมอืมเว้าเว้าซื่อๆเนาะ
แม่น
โอ้เออๆถ้าว่า <coughs> เพิ่นจริงจังแล้วก็จริงใจนี่แบบว่า เพิ่นต้องเฮ็ดแบบใดน้องมิตรจั่งสิมั่นใจว่าเพิ่นนี่ฮักเราแล้วก็ชัดเจนกับเราอะนะ
อันนี้น้องก็ยังบ่รู้หัวใจน้องคือกันเนาะ
บ่
แม่น
<laughs> อันย้านว่าเพิ่นนี่ต้องแบบว่าโทรมาทุกมื้อบ่เช้าแลงบ่แบบซี้นะ
อันนี้ก็แบบ
แล้วก็เฮ็ดเฮ็ดหยังให้เราเป็นชิ้นเป็นอันบ่จั่งเราจั่งสิมั่นใจแล้วก็ยอมรับในตัวเพิ่นประมาณนี้หั้นนะ
อ๋อนี่ก็น้องก็ยังบ่รู้คือกันเนาะแบบ คือเวลาแบบโทรมาเรื่อยๆนี่อะน้องก็ <laughs> อยากปฏิเสธแหน่นิดหนึ่งเนาะเพราะว่าน้องก็มีเวียกมีงานของน้องเนาะ
อืม
คือลางคนก็โทรมาแบบเออถูกน้องปิดเน็ตก็เว้าใส่ว่าซั้น
มีบ่
มีเนาะลางคนก็เออแบบโทรมาแบบ น้องคาเวียกคางานก็เว้าใส่เนาะแบบเออแบบบ่ทักบ่ต้องคุยแล้วก็ <laughs> สาวคนลาวเนาะว่าจั่งซี้เนาะ
<laughs> คนลาวบ่ต้องคุยแล้วว่าสิบ่
แม่น
สไตล์ว่าบ่จริงจังจริงใจว่าซี้เนาะ
แม่นสาวคนลาวนี่ขี้ตั๋วเก่งว่ะขี้คุย <laughs> ก็มีเนาะ
<laughs> คือเปิดมาคือโดนอย่างเดียวเลยเนาะ
แม่น
คือ <laughs> แล้วก็เงียบไปเลยบ่คนที่แบบว่าเว้าเราแล้วก็
แม่นก็เงียบไปเลยเนาะ
อืม อืมอืม
ก็ ผู้เพิ่นก็แบบเออแบบบ่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบ่จั่งใดบ่เนาะจั่งมีเวลาว่างแบบโทรมาซุมื้อแบบมื้อหนึ่งสิบเทื่อก็ยังได้เนาะลางคนเนาะ
อ๋อเออเออ
โดย
น้องนิดอ่าน้องมิตรเพิ่นก็เสน่ห์แรงปานนั้นบ่แบบ
แบบคือน้องนี่มีเวียกมีงานเนาะบ่แม่นว่าน้องสิมีเวลาแต่เล่นโทรศัพท์เนาะน้องก็
โอ้
มีปิดมีเปิดแหน่หั้นแหละเนาะน้องก็ได้
อืมอืมอืมแต่ว่าไฟในเรือนน้องละนี่มีแม่นบ่
โดยก็ โดยก็มีเนาะโดย
อืม โทรศัพท์อิหยังเวลา เฮ็ดได้ละซะแบบว่าได้ได้โอ้ได้ลมแบบว่าได้คุยกันแบบปากต่อปากอยู่บ่คุยเสียงกันนี่นะ
ยินเสียงเนาะ
มีแต่พิมพ์เสียงบ่ส่วนหลาย
โดย
โอ้แบบโทรวิดีโอคอลมาเลยหาเว้ากันนี่บ่มีบ่น้องละ
เพิ่น โดย
อืมอืมอืม
ลางคนก็แบบ บ่ได้เปิดกล้องเป็นหยังดอกโทรมาเล่นตามสายแบบทักทายสบายดีเราอยู่ดีมีแรงบ่เป็นจั่งใด ซุมื้อนี้เนาะโดยเพิ่นก็เป็น
โดย
เอฟ ซี หยังหั้นแหละเนาะ
<laughs> โดย
โดย
เปิดใจมานี่ได้จักเดือนละสองสามเดือนฮอดบ่
ก็ฮอดแล้วเนาะ
<laughs> อืมน้องหล่าเพิ่นก็อยากมีอยู่เนาะทุกคนแต่ว่า หาความชัดเจนยังบ่เห็นเนาะ
แม่น
แบบบางคนก็ว่าสมมุติว่าเราสิจริงใจเพิ่นเพิ่นหายไปประมาณนี้นะทุกคน
แม่น
ก็เลยแบบว่าน้องก็เลยต้องใส่คำว่าคุยไปเรื่อยๆคุยไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นน้องต้องคุยไปเรื่อยๆซะก่อนเพราะว่าเราก็ต้องใช้เวลาอยู่กับลูกเนาะ
อ๋อ
โดย
อืมอืมอืม
อยู่กับลูกก็มีความสุขดีเนาะ
โดยคนที่แบบว่า แบบว่าจริงใจแล้วก็แบบว่าพร้อม support เรานี่บ่มีบ่คนที่เข้ามาหาน้อง บ่
บ่มีเนาะ <laughs> บ่มีดอกเนาะบ่าวไทยเกินใจร้อยนี่นะ เกินร้อยบ่มีดอก
แบบว่าสไตล์ว่าอ้าว เจ้าปิดใจซะเดียวอันข้อยสิเบิ่งแยงเลี้ยงดูเจ้าเองแล้วก็แบบว่า สิว่าในพร้อม support เจ้าทุกอย่างเนาะแต่ว่าให้เจ้านี่ฮักมักกับข่อยอ่าตกลงปลงใจแต่งดองกับข่อยซะประมาณนี้นะยังบ่มี
แม่น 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 บ่มี <laughs> น้องก็ยังบ่เคยเห็นไผแบบเออเว้าแนวนี้แบบมาแบบว่าว่าให้น้องปิดใจเด้อเนาะเพราะว่าอ้ายสิเป็นคนดูแลน้องก็ยังบ่เคยได้ยินไผเว้าจักคนเลยเนาะ
เอ อ โดย โอ้
โดย
เออเออน้องเพิ่นยังบ่เคยพ้อแบบหนุ่มหนุ่มประมาณนั้นเนาะ
แม่น
หนุ่มแบบว่าใจเกินร้อยใจเต็มร้อยประมาณนี้
แม่น
มีแต่สบายดีบ่เฮ็ดหยังอยู่เบิดเท่านั้น
แม่น
เอ้าอืมอืมอันนี้คือเป็นเหตุผลของเพิ่นได้ทุกคนเลยที่ว่าเพิ่นยังอ่าบ่ปิดใจยังบ่เลือกไผเนาะ
แม่น
ว่าอะไรเฮาเฮาจักสิเลือกไผหั้นนะทุกคนเพิ่นบ่ให้เฮาเลือกเนาะ
<laughs> โดยแม่นแล้วแบบต้องอยู่ตรงกลางเนาะ
แม่น
อยู่ตรงกลางเสมอ
อืมเพิ่นผันมามาผันหายหายเฮาก็สมมุติเฮาเลือกไปแล้วเพิ่นหายไปแบบนี้นะเนาะ
แล้วก็แบบ
เฮาก็
<laughs> จักหน่อยว่าปิดใจจักหน่อยว่าเปิดใจจักหน่อยปิดใจเปิดใจแบบนี้ก็เนาะ
เนาะก็ย้านอ่าเขาจะเว้าหลายๆคนก็คือสิแบบว่าเป็นหยังคือหลายใจเลือกเลือกหลายเรื่องมากประมาณนี้นะ
แม่น แม่นแล้วแม่นแล้วน้องก็เลยเออตัดสินใจแบบอยู่ธรรมชาติดีกว่าเนาะคุยกันไปเรื่อยๆซะก่อนน้องก็บอกแบบนี้แหละ
อืม โดย คุยกันไปจนกว่าสิพบพ้อกับคนที่จริงใจแล้วก็พร้อมชัดเจนกับเฮาเนาะ
แม่น
อืมถามว่ายังบ่มีก็คือแบบนี้แหละทุกคนเลยก็เปิดใจไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
แม่น
เปิดโอกาสให้ตนเองนะทุกคน
แม
บ่แม่น่ว่าบ่มีคนเข้ามาโอ้มาลมแล้วเฮาก็สิปิดโอกาสให้ตนเองเนาะ
น แม่น
เออเฮาก็ต้องเปิดไปเรื่อยๆบางทีคนนี้บ่แม่นอ่าเนื้อคู่เฮาแต่ว่าคนหน้าอาจจะแม่นเนาะบางทีเพิ่นอาจจะยังบ่เห็นน้องอะนะ
แม่นแล้วอืม โดย
เออ <laughs> กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังเนาะน้องหากำลังสิมาแล้วก็
โอ้
ขึ้นไปใส่เสื้อผ้ากันเดียวก็จะเห็น <laughs> รถเอื้อยกับรถอ้ายมาเนาะ
เอ
อืม
อไปแต่เช้าบ่หากบหาเขียดนี่กะ
โดยก็เช้าเติบเนาะไปกับลูกนั่นแหละ
โอ้ ไปกับลูกสองคน
แม่น
ลูกเพิ่นก็บ่ได้แอบได้แอบบ่เวลาไปหากิน
บ่เนาะ
เออเพิ่นย่างได้แล้วบ่นี่
แม่นเพิ่นย่างได้เบิดแล้วเพิ่นมีแต่ย่างจับไม้เสตามดังเนาะ
เออจักความอหลีเนาะอืมอืมอืมสมว่าแม่เพิ่นเลี้ยงมาคนเดียวอยู่ได้ทุกคนเลยครับ
อืม โดย อือฮึ
อืมสมเหือสมแฮงเพิ่นอยู่กับฮู้จักความเพิ่นได้อยากหลับเลย
โดย
<laughs> นอนแล้วล่ะนอนแล้วเออนอนนอนให้เพิ่นหลับแล้วเด็กน้อยเนาะทุกคนก็บ่ถือสาแหละอยากหลับยามใดก็หลับตื่นยามใดก็ตื่น
โดย
<laughs> เพิ่นได้จะขวบแล้วก็สองบ่สองปีปลายบ่
ยังบ่ฮอดเนาะ
ยังบ่
แม่น
โอ
ปีปลาย้เนาะ
หากับปีปลายบ่
แม่น
ป้าจะความเลยเนาะเว้าเป็นบ่
อืม เว้าเว้าได้เบิดเนาะ
ป้าเก่งอะไรเนาะทุกคนเอ
อืม อืมแบบ
อ
แล้วแล้วเพิ่นก็แบบน้องก็เออภูมิใจอยู่เนาะแบบได้ลูกแบบเพิ่นรู้จักความอิหยังเนาะ
แม่นแม่น
อืม ตอนนี้น้องก็เอาเพิ่นออกนมเรียบร้อยแล้วเนาะ
<laughs> <laughs> เออ
ก็สำบายเนาะแบบเพิ่นก็บ่ได้ไห้บ่ได้งอแงว่าอยากกินนมอิหยังเนาะ
อืมอืมอืม
แบบสำบายเวลาตอนค่ำตอนคืนก็แบบนอนสบายเนาะ
โดย
อืม
ผสมกับแบบว่า พอมีแฮงเนาะพอมีกำลังใจว่าซั่นจ้ะ
แม่น
เราได้ลูกอ่าถึงว่าเราเลี้ยงลูกอ่าแม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะแต่ว่าลูกเราเป็นแบบนี้เราก็ภูมิใจแล้วก็มีความสุขทุกคนเลย
แม่น แม่น แม่น
ถ้าว่าลูกสอลูกแอวเลี้ยงยากนี่ก็ อาจท้อได้บางคนก็ท้อเนาะ
แม่น
แต่นี่นี่เฮ็ดให้เรามีกำลังใจเพิ่นรู้จักความ
แม่น
อ
เพิ่นก็รู้เนาะเวลาเออแม่เมื่อยนี่เพิ่นก็แบบ
ืม
แบบไปหาข้าวหาหยังมาแล้วก็เพิ่นก็ย่อกินเองเนาะข้าวน้ำจำปาเนาะ
พา
จกกินเองอิหยังเฮ็ดเองหั้นน่ะ
โต เออ
น้องก็ว่าเออก็ <laughs> อยากกินข้าวเพิ่นก็แบบย่อกระโตกจ้ำแจ่วหมากพริกเนาะ
โอ้
เพิ่นน่ะ
เออเออ
มื้อเช้านี้เพิ่นก็กินเองเนาะก็ย่อกระโตก <laughs> จ้ำแจ่วพริกเพิ่นคือเก่าหั้นแหละเนาะ
เอ้ยคิดง่ายอยู่ง่ายเนาะทุกคน
กิน แม่น
โอ้ย ถือว่าเป็นบุญเป็นหยังอะไรเนาะที่ว่าอ่าได้ลูกเลี้ยงสบาย
แม่น
ก็ดีใจนำเพิ่น <laughs> โดยอ่าโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อนเพราะว่าโอลมกับเพิ่นกัดโดนพอสมควรเดี๋ยวจะให้เพิ่นเอาลูกเพิ่นไปนอนก่อนเนาะน้องละ
โดย โดย โดย
โดยสบายดีเด้
โดยสบายดี
อ โดยตอนนี้ก็โอลมกับน้องอ่ามิดก็เป็นทีมห้อยแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้เพิ่นก็ยังโอลมไปเรื่อยๆเพิ่นว่าเพราะว่ายังบ่พอคนที่อ่าจริงใจหรือว่าชัดเจนกับเพิ่นจักคนเลยเนาะทุกคนเลย โดย ก็สำหรับคลิปนี้ทางสาวเปียงก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อนเนาะขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ เอฟ ซี บ่สุขุสุคนเนาะที่ว่าเข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวเปียงตั้งแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อโดยสบายดีสบายดี